ในโอกาสครบรอบ 42 ปีวันคล้ายสถาปนาสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือสศก.นายฉันทานนท์ วรรณเขจร เลขาธิการสศก.ได้เปิดเผยว่า ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบนโยบายสำคัญให้สศก.ดำเนินการศึกษาในปีนี้ คือแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียว หรือ Bio Circular Green Economy หรือ BCG Economy เพื่อประกอบการตัดสินใจเชิงนโยบายสร้างโอกาสและมูลค่าเพิ่มให้สินค้าเกษตรเป็นภูมิคุ้มกัน กระจายรายได้มุ่งลดความเหลื่อมล้ำภายในประเทศ และยกระดับเศรษฐกิจฐานราก รวมถึงการศึกษาเพื่อพัฒนาระบบประกันภัยผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งเป็นนโยบายและกลไกหนึ่งที่สำคัญในการบริหารจัดการความเสี่ยง จากผลกระทบของภัยพิบัติทางธรรมชาติให้แก่เกษตรกร ด้วยเทคโนโลยีให้เกษตรกรสามารถรายงานความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยโทรศัพท์มือถือของตนเองทำให้กระบวนการจ่ายเงินไปถึงมือเกษตรกรได้รวดเร็วกว่าเดิม และบริหารจัดการงบประมาณของภาครัฐเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
เรื่องนี้เนี่ยเกษตรกรก็จะได้ประโยชน์ในอนาคตนะครับในกรณีที่เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ ในหลายๆภัยพิบัติธรรมชาติต่างๆก็จะได้รับการบริการจาก บริษัทประกันภัยด้วยความรวดเร็วนะครับแล้วก็เท่าที่จำนวนที่เสียหายจริงข้อเท็จจริงต่างๆอันที่2ก็คือในเรื่องของความเสียหายในเรื่องของราคา นะครับผลผลิตต่างๆอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่บริษัทประกันเนี่ยก็จะมาช่วยเหลือเพื่อ ดูแลความเสี่ยงให้กับเกษตรกรที่เข้าสู่ระบบประกันภัยอันนี้เป็นการศึกษาในเบื้องต้นนะครับว่าจะมีรูปแบบยังไงมีระบบเป็นยังไงจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวผลการศึกษาออกมาอีกสักระยะหนึ่งเนี่ยก็จะได้มาเรียนพี่น้องสื่อมวลชนและแจ้งให้เกษตรกรได้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ
นอกจากนี้ยังมอบหมายให้ศึกษาการขับเคลื่อนการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจการเกษตรพิเศษ หรือ Special Agriculture Economic Zone เพื่อศึกษาถึงความเป็นไปได้ในการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจการเกษตรพิเศษ โดยทางสศก.จะศึกษาตลอดห่วงโซ่การผลิตตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำโดยใช้โมเดลต้นแบบจากพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC ในการศึกษาและจัดทำโมเดลต้นแบบการพัฒนาเขตเศรษฐกิจการเกษตรพิเศษในพื้นที่และสินค้าที่สำคัญ โดยจะมีการสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐาน สิทธิประโยชน์ด้านการลงทุน การบริหารจัดการแรงงาน และการให้บริการจุดเดียวแบบเบ็ดเสร็จหรือ One Stop Service
คือแต่ก่อนวันนี้ปัจจุบันเกษตรกร 2-3 ส่วนนะครับเป็นรายย่อยอันที่1ก็จะขาย สินค้านะครับในรูปแบบเดิมๆอาจจะมีการแปรรูปบ้างส่ง Modern Trade บ้างนะครับแล้วก็การพัฒนาในเชิงระบบมันไม่ได้ต่อยอดบางทีโลจิสติกก็ไม่ได้เชื่อมโยง เขาอยากจะปลูกตรงไหนก็ปลูกนะครับก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับแต่วันนี้ระบบในเขตเศรษฐกิจพิเศษมันจะยอมรองรับทั้งหมดเราอาจจะมีนักลงทุนที่มีความต้องการสินค้าเกษตรเฉพาะอย่างเช่นประเทศในตะวันออกกลางซึ่งเขาปลูกไม่ได้เขาก็สนใจเราก็ ไม่อนุญาตให้เขามาปลูกเองเราก็อนุญาตเขามาตั้งโรงงาน packing มาแปรรูป เท่านี้เท่านี้เขาก็ต้องซื้อวัตถุดิบจากเกษตรกรเขาไปทำ contract farming ระยะยาวพอเขาทำ contract farming จะซื้อ 10 ปีจำนวนเท่าไหร่เกิดเกษตรกรที่ผลิตอยู่ในปัจจุบันไม่พอเกษตรกรก็ต้องไปสร้างระบบที่จะผลิตให้เพิ่มมากขึ้นอาจจะต้องใช้น้ำเพิ่มขึ้นขุดน้ำบาดาลนะครับมีบริษัทมาลงทุนทำน้ำจ่ายให้กับเกษตรกรมีบริษัทมาลงทุนทำเมล็ดพันธุ์เพิ่มขึ้นทำปุ๋ยที่เหมาะสมกับพื้นที่
หากพิจารณาสถานการณ์การค้าของประเทศไทยในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าไทยมีมูลค่าการส่งออกสินค้าทั้งหมดไปยังตลาดโลกเฉลี่ยปีละ 7-8 ล้านล้านบาท โดยเป็นมูลค่าการส่งออกสินค้าเกษตรที่สร้างรายได้ให้แก่ประเทศเฉลี่ยปีละ 6.5 ถึง 7.5 แสนล้านบาท โดยเฉพาะกลุ่มสินค้าเกษตรสำคัญในเขตเศรษฐกิจ เช่น ข้าว ยางพารา มันสำปะหลัง และผลไม้ดังนั้นเชื่อมั่นว่าโครงการ SAEZ จะเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาภาคการเกษตรตลอดห่วงโซ่การผลิต ช่วยสร้างรายได้ พัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกร
จริงๆเกษตรกรวันนี้จริงๆผมก็อยากจะเรียนให้เกษตรกร ดำเนินการทำการเกษตรแบบ ศึกษามีข้อมูลนะครับวันนี้ข้อมูลสามารถหาได้ง่ายการทำการเกษตรสมัยก่อนกับสมัยนี้เนี่ย จะมีความแตกต่างกันถ้าเกษตรกรสามารถปรับตัวมีการเรียนรู้ข้อมูลเข้าถึงข้อมูลซึ่งมีเยอะแยะนะครับคุณรู้ล่วงหน้าเนี่ยคุณไปทำการเพาะปลูกทำการปลูกให้ตรงความต้องการของตลาดมีการปลูกอย่างถูกต้องตามวิธีการมีการดูแลเรื่องคุณภาพมาตรฐานผมคิดว่าอาชีพเกษตรกรจะเป็นยังเป็นอาชีพที่ยั่งยืนและสินค้าคุณมีคุณภาพเนี่ยยังมีคนต้องการอีกเยอะครับ